สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .ห้า คาบที่สาม ช่วงเช้านี้เด็กๆจะเจอกันกับคุณครูเล็กในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับในรายวิชาวิทยาศาสตร์คุณครูเล็กก็มีคลิปวิดีโอนะคะสรุปการเรียนการสอนให้กับนักเรียนที่ไม่ได้เรียนที่รายกลุ่มห้องนะคะสำหรับในรายวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของแรงเสียดทานนะคะลักษณะการเกิดแรงเสียดทานว่าเกิดยังไงนะคะและมีปัจจัยใดบ้างที่มีผลต่อแรงเสียดทานนะคะอันดับแรกเรามารู้จากความหมายหรือนิยามของแรงเสียดทานก่อนนะคะแรงเสียดทานก็คือแรงที่เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุสองชนิดนะคะโดยเป็นแรงที่ผิวของวัตถุหนึ่งต้านการเคลื่อนที่ของผิว วัตถุอีกผิวหนึ่งนั่นเองนะคะซึ่งมีทิศทางนะคะของแรงตรงข้ามกับทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะสรุปง่ายๆก็คือแรงเสียดทานนี้นะคะจะมีทิศทางที่ตรงข้ามกับแรง กับการออกแรงนั่นเองค่ะ ค่ะซึ่งลักษณะของการเกิดแรงเสียดทานนี้เขาพูดไว้ว่านะคะผลของแรงเสียดทานที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของการเคลื่อนที่ของวัตถุที่อยู่นิ่งหรือวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่นะคะมีสองกรณีด้วยกันนะคะกรณีที่หนึ่งก็คือถ้าเราออกแรงกระทำต่อวัตถุใดที่อยู่นิ่งนะคะบนพื้นผิวชนิดหนึ่ง ให้มีการเคลื่อนที่ไปนะคะแรงเสียดทานก็จะต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นจึงทำให้ ผลนะคะของวัตถุนั้นก็คือเคลื่อนที่ไปได้ยากนั่นเองนะคะส่วนกรณีที่สองก็คือถ้าเราออกแรงกระทำต่อวัตถุใดที่กำลังเคลื่อนที่นะคะแรงเสียดทานจะทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ได้ช้าลงหรือว่าเคลื่อนที่หรือหยุดการเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ ค่ะซึ่งปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดแรงเสียดทานมีอยู่สองปัจจัยด้วยกันนะคะปัจจัยที่หนึ่งก็คือน้ำหนักและก็แรงกดของวัตถุนั่นเองนะคะถ้านะคะ วัตถุนั้นมีน้ำหนักมากก็จะมีแรงกดมากทำให้สามารถเคลื่อนที่ไปได้ช้าก็จะทำให้เกิดแรงเสียดทานมากนั่นเองนะคะส่วนวัตถุไหนที่มีน้ำหนักน้อยหรือแรงกดน้อยนะคะก็จะมี แรงเสียดทานน้อยนั่นเองค่ะ ค่ะส่วนปัจจัยที่สองนะคะที่มีผลต่อแรงเสียดทานก็คือชนิดของผิวสัมผัสนะคะถ้าผิวพื้นผิวที่ที่วัตถุนี้สัมผัสนี้เรียบนะคะจะมีแรงเสียดทานน้อยก็คือเคลื่อนที่ได้สะดวกนะคะแต่ถ้าพื้นผิวไม่เรียบนะคะก็คือเป็นพื้นผิวขรุขระจะเคลื่อนที่ได้ยากนะคะทำให้เกิดแรงเสียดทานมากนั่นเองค่ะ ค่ะซึ่งผลของแรงเสียดทานนี้นะคะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะเรามาดูข้อดีนะคะข้อดีก็คือแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างพื้นรองเท้ากับพื้นถนนขณะที่เราเดินนะคะจะทำให้เราไม่ลื่นหกล้มนะคะส่วนข้อเสียก็คือแรงเสียดทานจะทำให้พื้นรองเท้าของเรานี้สึกกร่อนได้นะคะโดยใช้ระยะเวลาในการใช้รองเท้านี้ ได้ไม่นานนะคะ ส่วนกรณีที่สองก็คือแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างมือของเราสัมผัสกับวัตถุที่ถือทำให้วัตถุนี้ไม่ลื่นและก็หล่นจากมือของเรานั่นเองนะคะ ส่วนข้อเสียก็คือแรงเสียดทานอาจทำให้เราเคลื่อนย้ายวัตถุหรือสิ่งของบางอย่างได้ยากขึ้นเพราะต้องออกแรงมากขึ้นนั่นเองค่ะ หรือตัวอย่างกรณีที่สามนะคะ ผลดีของแรงเสียดทานก็คือแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างล้อรถต่างๆกับพื้นผิวถนนทำให้ล้อรถต่างๆเนี่ยสามารถเกาะพื้นผิวถนนได้ดีค่ะ ส่วนข้อเสียก็คือแรงเสียดทานจะทำให้เกิดการสึกกร่อนของดอกยาง ในล้อรถต่างๆนะคะ เมื่อใช้ไปนานๆนั่นเองค่ะ ค่ะ หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้ ฟังนะคะข้อสรุปในเรื่องของ แรงเสียดทานและก็ลักษณะการเกิดของแรงเสียดทานข้อดีและข้อเสียไปแล้วนะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมนะคะ ให้เด็กๆทำนะคะ กิจกรรมก็จะโชว์ตรงหน้าจอนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมนี้จะเป็นข้อที่สิบเจ็ดนะคะ สืบเนื่องจาก คาบที่แล้วนั่นเองนะคะ ก็ให้ข้อสิบเจ็ดนี้นะคะ ให้เด็กๆสังเกตภาพนะคะ ก็คือจากภาพ หากนาย เอ นี้ขับรถด้วยความเร็วตลอดเส้นทางที่มีฝนตกหนักนะคะ อาจเกิดผลอย่างไร เพราะเหตุใดถึงเป็นเช่นนั้นนะคะ ให้ให้เราบอกเหตุผลด้วยนะคะ โดยยกตัวโดยให้นำนะคะ ทฤษฎีหรือความหมายเกี่ยวกับ แรงเสียดทานว่าถ้าฝนตกหนักอย่างเงี้ยนะคะ ถนนเป็นยังไง ลื่นหรือว่านะคะ เคลื่อนที่ได้ยากยังไงนะคะ มีแรงเสียดทานน้อยหรือมีแรงเสียดทานมากนะคะ และต่อไปคือเขาถามว่านาย เอ ควรปฏิบัติตนอย่างไรเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายแก่ตนเองและก็รถของตนเองนั่นเองนะคะ ส่วนข้อสิบแปดนี้ ถ้าบนพื้นเอียงและพื้นราบไม่มีแรง เสียด ทานเลยนะคะ ลูกปิงปองจะเคลื่อนที่เป็นอย่างไรอ่าก็คือพื้นที่นี้เป็นเรียบเลยค่ะอ่ะนะคะอ่าเราว่าลูกปิงปองนี้จะเคลื่อนที่ ได้เร็วหรือเคลื่อนที่ไม่ได้นะคะ และก็จากข้อข้างต้นนะคะ ถ้าลูกปิงปองกลิ้งบนพื้น ราบที่มีผิวขรุขระลูกปิงปองจะเคลื่อนที่เป็นยังไง เคลื่อนที่ได้สะดวกหรือไม่สะดวกนะคะ เคลื่อนที่ได้ยากหรือได้ง่ายนั่นเองนะคะ ส่วนข้อสิบเก้า เด็กชายกและเด็กชายขอออกแรงคนละยี่สิบ นิวตันนะคะ ดึงวัตถุไปด้านขวาในขณะที่เด็กชายคอนี้นะคะ ออกแรงห้าสิบนิวตันนะคะ ดึงวัตถุไปด้านซ้าย เด็กชายงอต้องออกแรงกระทำต่อวัตถุเท่าใดและทิศทางอย่างไรเพื่อทำให้วัตถุอยู่นิ่งนะคะ และเขียนแผนภาพแสดงขณะและทิศทางของแรงที่เด็กชายกขอและคองและงอนะคะ กระทำต่อวัตถุได้อย่างไรนะคะ ให้เราตอบว่าเด็กชายงอนี้ต้องออกแรงกระทำ ต่อวัตถุเท่าไหร่นะคะ ซึ่งวัตถุจะเคลื่อนที่ไปด้านขวามือหรือซ้ายมือนะคะ และก็ให้เด็กๆเนี่ยวาดภาพนะคะ ก็คือให้วาดภาพโดยตีโจทย์ปัญโดยตีจากโจทย์ปัญหานะคะ ว่าเขาดึงไปฝั่งด้านซ้ายเท่าไหร่ขวาเท่าไหร่ โดยให้ ให้ตัวเด็กๆเป็น เป็นหลักในการบอกทิศทางซ้ายและขวานะคะ ส่วนข้อที่ ยี่สิบ ถ้าออกแรงเพื่อเข็นรถยนต์ให้เคลื่อนที่นะคะ แต่รถยังหยุดนิ่งนะคะ ให้เราเขียนแผนภาพแสดงขนาดของทิศทางของแรงในแนวราบที่กระทำต่อรถที่อยู่นิ่งได้อย่างไรนะคะ และแรงรับที่กระทำต่อรถนี้นะคะ มีค่าเท่าไหร่นะคะ เพราะเหตุใดถึงเป็นเช่นนั้น ให้เด็กๆวาดภาพประกอบ ในการ เคลื่อนที่ของรถแล้วก็ของตัวเรานะคะ ให้เราบอกว่าแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุนี้มีค่าเท่าไหร่นะคะ จึงทำให้วัตถุนี้อยู่นิ่งนะคะ ซึ่งกรณีการออกแรงนี้จะมีอยู่สามกรณีด้วยกันใช่ไหมคะ กรณีที่หนึ่งคือแรงสองแรงมากระทำต่อวัตถุแล้วนะคะทำ ผลลัพธ์ที่ได้ให้เด็กๆนำนะคะ มาบวกกันก็คือแรงสองแรงที่มากระทำต่อวัตถุนี้จะอยู่ในทิศทางเดียวกันนะคะ ส่วนกรณีที่สองคือออกแรง โดยมีแรงสองแรงมากระทำต่อวัตถุแต่ อยู่ในลักษณะทิศทางที่ตรงข้ามกันนะคะ ออกแรงไม่เท่ากันให้เรานำ มาหักล้างกันก็จะได้ผลลัพธ์นะคะ ส่วนกรณีที่สามคือออกแรงนะคะ ในทิศทางตรงข้ามกันแต่ว่าออกแรงเท่ากันนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้จะเท่ากับศูนย์ทำให้วัตถุ หยุดนิ่งนั่นเองนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆบอกเหตุผลนะคะ หลังจากที่เด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ส่งตัวอย่างชิ้นงานได้ที่ไลน์กลุ่มห้องเพื่อให้คุณครูได้ตรวจสอบอีกครั้งนะคะ สุดท้ายนี้คุณครูเล็กหวังว่าเด็กๆทุกคนจะตั้งใจทำชิ้นงานนะคะ และเจอกันใหม่ในคาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ